ตัวอย่างข้อที่สามนะคะ เรายังอยู่ที่นะคะ รูปแบบที่กำหนดค่าไม่ได้นะคะ รูปแบบที่สามนะคะ ตัวอย่างข้อสามเนี่ยนะคะ เขาให้นะคะเราหาลิมิตนะคะ เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ทางขวานะคะ ของ หนึ่ง ส่วน x นะคะ ยกกำลัง x กำลังสองนะคะ ตัวอย่างข้อนี้นะคะ เราเจอลิมิตปั๊บนะคะ เราก็ take limit นะนะคะ take limit นะคะ ทีนี้นะคะ พอเรา take limit เนี่ย ข้อนี้นะคะ เราก็จะได้เป็นนะคะ หนึ่ง ส่วนศูนย์นะคะ ยกกำลังนะคะศูนย์นะคะ หนึ่ง ส่วนศูนย์ก็คือ infinity ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะได้เป็น infinity ยกกำลังศูนย์ค่ะนะคะ โจทย์ข้อนี้นะคะ ลิมิตจะอยู่ในรูปของนะคะ infinity ยกกำลังศูนย์นะคะ เราก็นะคะ จะต้องไปทีละขั้นทีละตอนนะคะ โดยที่นะคะ เช่นเดิมค่ะนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เราจะให้ฟังก์ชันนะคะที่อยู่หลังลิมิตตัวนี้นะคะกำหนดให้เป็น y นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็เริ่มต้นที่นะคะ ให้ y นะคะ ให้ y เท่ากับนะคะ หนึ่ง ส่วน x นะคะ ยกกำลัง x กำลังสองค่ะนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราใส่ log นะคะ ใส่ log ฐาน e นะคะ ก็คือใส่ ln นั่นแหละเนาะนะคะ ที่เราอ่านแบบคุ้นเคยนะคะ เราก็จะได้เป็นนะคะ ln y หรือ log y นะคะ ของ log นะคะ หนึ่ง ส่วน x นะคะ ยกกำลัง x กำลังสองนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เราใช้สมบัติของ log นะคะ ก็คือนะคะ ตบ x กำลังสองไปข้างหน้านะคะอ่ะ เราก็จะได้เป็นนะคะ log y นะคะ จะเท่ากับนะคะ x ยกกำลังสองนะคะ คูณกับ log ของ หนึ่ง ส่วน x ค่ะนะคะอ่ะ เสร็จแล้วนะคะ หลังจากที่นะคะเรา take log นะคะ เราตบกำลังโดยใช้สมบัติของ log แล้วเนี่ยนะคะ เราก็ใส่ลิมิตค่ะ ใส่ลิมิตนะคะ ใส่ลิมิตอะไรนะคะ ลิมิตที่โจทย์กำหนดเลยค่ะ ลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้นะคะ ศูนย์ทางขวาค่ะนะคะ พอใส่ลิมิตนะคะ เราก็จะได้นะคะ ลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้นะคะ ศูนย์ทางขวานะคะ ของ log y นะคะ เท่ากับนะคะ ลิมิตนะคะ ของ x กำลังสองนะคะ คูณอยู่กับนะคะ log ของ หนึ่ง ส่วน x ค่ะนะคะ เมื่อ x เข้าใกล้นะคะ ศูนย์ทางขวาค่ะนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ลิมิตที่นะคะเราได้เนี่ยนะคะ ทางขวามือนะคะ ลิมิตทางขวามือเนี่ยนะคะ เขาจะอยู่ในรูปของนะคะ ศูนย์นะคะ คูณอยู่กับนะคะ อ่ะเราจะได้ศูนย์คูณอยู่กับลบ infinity นะคะอ่าเราจะได้ศูนย์นะคะคูณอยู่กับ infinity ค่ะศูนย์คูณอยู่กับ infinity นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะต้องนะคะจัดรูปให้เป็นนะคะ infinity ส่วน infinity นะคะ โดยที่นะคะเราจะต้องเก็บนะคะ log ของหนึ่งส่วน x นะคะเอาไว้นะคะ ตัวที่เราจะต้องแปลงนะคะคือ x กำลังสองค่ะนะคะ ทีนี้นะคะแปลงนะคะ โดยที่นะคะเราก็จะได้นะคะเท่ากับนะคะลิมิตนะคะเมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ทางขวาค่ะนะคะ log นะคะอย่างที่ครูบอกนะคะ เก็บไว้เป็นตัวเศษเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็นะคะ x กำลังสองนะคะ เราแปลงเขานะคะ ปรับเขานิดหน่อยนะคะ เป็น หนึ่ง ส่วน x กำลังสองค่ะนะคะ เพราะว่านะคะถ้าเราทำย้อนกลับนะคะ หารด้วย หนึ่ง ส่วน x กำลังสองนะคะ ก็คือนะคะคูณด้วย x กำลังสองนะคะ เราก็จะได้เป็นนะคะตัวเดิมนะคะอ่ะเราก็นะคะหลังจากนั้นนะคะลิมิตเนี่ยนะคะจะอยู่ในรูปของนะคะ infinity ส่วน infinity นะคะพออยู่ในรูปของ infinity ส่วน infinity นะคะเราใช้กฎของโลปิตาลค่ะนะคะโดยการที่นะคะเรา diff เศษ diff ส่วนค่ะนะคะเหมือนเดิมนะคะครูก็จะเขียนตรงนี้นะคะว่าบรรทัดนี้นะคะเราได้นะคะจากการ diff เศษ diff ส่วนค่ะนะคะหลังจากนั้นนะคะครูทดเลขข้างนี้นะคะขอทดเลขข้างนี้นะคะเราจะต้อง diff อะไรนะคะเราจะต้องนะคะ diff นะคะ log ของหนึ่งส่วน x นะคะโดยที่นะคะหนึ่งส่วน x เนี่ยจะเป็นนะคะ u ของเราค่ะนะคะหนึ่งส่วน x นะคะจะเป็น u นะคะหนึ่งส่วน x นะคะจะเป็น u นะคะตัวนี้จะเป็น u ค่ะนะคะอ่ะแล้วก็นะคะเรา diff นะคะ log u นะคะเราก็จะได้หนึ่งส่วน u ค่ะหนึ่งส่วน u นะคะแล้วก็เราจะต้อง diff u u ในที่นี้คือหนึ่งส่วน x นะคะ u ในที่นี้คือหนึ่งส่วน x นะคะหลังจากนั้นนะคะมาที่ตัวนี้ก่อนค่ะนะคะหนึ่งนะคะส่วนด้วยหนึ่งส่วน x หนึ่งส่วนด้วยหนึ่งส่วน x นะคะก็คือหนึ่งนะคะคูณกับ x ก็จะเท่ากับ x ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นนะคะพจน์หน้านะคะเราก็จะเหลือเพียง x ค่ะตัวนี้เราจะได้ x นะคะแล้วก็นะคะ diff หนึ่งส่วน x นะคะเราเคยทำมาแล้วนะคะ สองสาม ข้อนะคะ diff หนึ่งส่วน x นะคะเราได้อะไรนะคะเรา diff หนึ่งส่วน x นะคะก็คือนะคะเรา diff x กำลังลบหนึ่งจำได้ไหมคะ เราดิฟนะคะ x กำลังลบหนึ่งนะคะ ตบลบหนึ่งมาข้างหน้า เราก็จะได้เป็นลบหนึ่งคูณกับ x ยกกำลังลบสอง ลบหนึ่งคูณ x กำลังลบสองนะคะ เราก็เขียนเพียงนะคะ ลบ x กำลังลบสองนะคะ จัดรูปกลับอีกนิดนึงนะคะ เราก็จะได้เป็นนะคะ ลบหนึ่งส่วน x กำลังสองค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็จะได้เป็นนะคะ ลบหนึ่งส่วน x กำลังสองนะคะอ่ะครูเอาตัวนี้ไปใส่นะคะ โดยที่นะคะ ครูขออนุญาตยังไม่ตัดตัวนี้กับตัวนี้นะคะอ่ะเราก็จะได้เป็นนะคะ x คูณนะคะ ลบหนึ่งส่วน x กำลังสองค่ะนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราดิฟนะคะหนึ่งส่วน x กำลังสองนะคะ เราดิฟหนึ่งส่วน x กำลังสองนะคะอ่ะตัวนี้นะครูตีเส้นก่อนนะคะ เราดิฟหนึ่งส่วน x กำลังสองนะคะ ตัวนี้ครูขอเปลี่ยนเป็นกำลังสองพอเป็นกำลังสองปั๊บ ตัวนี้ก็เป็นลบสองถูกไหมคะ ตบลบสองมาข้างหน้า ตัวนี้กลายเป็นลบสามเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ลบสองส่วนด้วย x กำลังสามค่ะนะคะ เราได้นะคะ ดิฟส่วนนะคะ ดิฟส่วนเราจะได้นะคะ ลบสองส่วนด้วย x กำลังสามค่ะนะคะหลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะจัดรูปนะคะสักนิดหนึ่งนะคะ เหตุผลที่นะคะเราจัดรูปเนี่ยนะคะ เพราะว่านะคะถ้าเราดิฟต่อเนี่ยนะคะ มันจะนะคะวุ่นวายนะคะ วุ่นวายตรงไหนนะคะ ถ้าเรานำ x ตัวนี้ตัด x กำลังสองเราจะเหลือ x ถูกไหม เราก็จะต้องดิฟลบหนึ่งส่วน x ถูกไหมคะ ส่วนตัวล่างนะคะ เราก็ต้องดิฟลบสองส่วน x กำลังสามนะคะ ก็กำลังของตัวส่วนเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ในแต่ละก้อนนะคะ เราก็เลยจะใช้วิธีการจัดรูปนะคะ สักนิดหนึ่งนะคะ ทีนี้จัดรูปนะคะ จัดรูปได้อย่างไรนะคะอ่ะเราจะใช้พื้นที่นะคะทางด้านซ้าย เพราะฉะนั้นเอ้ยทางด้านขวา เพราะฉะนั้นเราจะลบหมดเลยนะคะอ่ะเราก็จะได้เป็นนะคะ ได้อะไรอ่ะครูเอาข้างนี้มาก่อนนะคะ ลิมิตนะคะ เมื่อ x เข้าใกล้อ่ะลิมิตนะคะ เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ทางขวานะคะ ของ log y อันนี้ครูเขียนเหมือนเดิมก่อนนะคะ เท่ากับนะคะ ลิมิตนะคะ เมื่อ x เข้าใกล้นะคะศูนย์ทางขวานะคะอ่ะ เราจะค่อยๆนะคะ ค่อยๆตัดอ่า ตัวนี้ก่อนค่ะนะคะ x ตัวนี้นะคะตัด x กำลังสองนะคะ เหลือ x เดียวนะคะ เพราะฉะนั้นตัวส่วนไอ้ตัวเศษค่ะ ตัวเศษนะคะ เราจะได้ลบหนึ่งส่วนด้วย x ค่ะนะคะ ตัวเศษนะคะ จะได้ลบหนึ่งส่วนด้วย x เสร็จแล้วนะคะ เรามาดูตัวส่วนค่ะนะคะ ตัวส่วนนะคะได้อะไรนะคะ ตัวส่วนคือตัวนี้ค่ะ ตัวส่วนคือตัวนี้นะคะ จากที่เขาหารอยู่ เดี๋ยวเราจะขึ้น เราจะนำเขาขึ้นไปคูณเนาะ เราก็จะคูณด้วยล่ะค่ะ ลบ x กำลังสามส่วนสอง ถูกไหมคะ ลบ x กำลังสามส่วนสองนะคะอ๋อแล้วก็เมื่อกี้นะคะครูลืมนิดนึงค่ะนะคะ ลืมนิดนึง ตัวนี้มีลบ ตัวนี้มีลบตัดกันได้ ถูกไหมคะ ตัดกันได้ พอตัดกันได้แสดงว่าตัวนี้นะคะ กลายเป็นบวกละ ตัวนี้กลายเป็นบวกละนะคะ ก็จะได้เป็นหนึ่งส่วน x ค่ะนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้เป็นนะคะหนึ่งส่วน x นะคะ คูณอยู่กับนะคะ คูณอยู่กับอะไรนะคะ คูณอยู่กับนะคะ อ่า ลบใหม่หมดเลยนะคะ เราก็จะได้เป็นหนึ่งส่วน x นะคะ หนึ่ง อ่า ครูจะเปลี่ยนสีขอโทษทีค่ะ เราก็จะได้เป็นนะคะหนึ่งส่วน x คูณกับนะคะ x กำลังสามส่วนสองค่ะนะคะ เสร็จแล้วนะคะ x ตัวนี้ตัด x กำลังสามเหลือ x กำลังสองค่ะนะคะ เท่ากับว่านะคะเราก็จะเหลือลิมิตนะคะเมื่อ x เข้าใกล้นะคะศูนย์ทางขวานะคะของ x กำลังสองส่วนสอง take limit นะคะเราจะได้ศูนย์หารด้วยสอง ศูนย์หารด้วยสองก็ได้ศูนย์นะคะ ดังนั้นนะคะลิมิตอ่าเราเอาล็อกออกมาค่ะอ่าดังนั้น เดี๋ยวนะก่อนดังนั้นอ่าแป๊บนึงค่ะนะคะ บรรทัดนี้นะคะ พอเราได้นะคะข้างขวาได้ศูนย์ take limit เสร็จแล้วนะคะ ข้างซ้ายนะคะเราก็เขียนเป็นนะคะ เอาล็อกออกมาเป็นล็อกนะคะลิมิตของ y นะคะ เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ทางขวาค่ะนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะได้ดังนั้น ปลดล็อกค่ะ ปลดล็อกยังไงนะคะ ปลดล็อกนะคะ ข้างซ้ายล็อกไม่มีแล้ว ข้างขวาก็จะเป็น e ยกกำลังลิมิตที่ได้ เพราะฉะนั้นลิมิตของ y เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ทางขวาจะเท่ากับ e ยกกำลังศูนย์ e ยกกำลังศูนย์ก็เท่ากับหนึ่งนะคะ ตอบได้เลยค่ะนะคะ